อังคาร 25 มกราคม 65 อีกแล้ววันนี้ วันนักเรียนเลิกกลับมาหลับ ไม่ได้ไปโรงเรียน แมวก็นอน แมวนอน คนนอน นี่ก็นอน ตอนไหน หลานสาวสวย ใบบัว หลับและนมยังไม่ทาปากเลย แล้วคนแก่นั่ง สายตา ในบ้านก็ไม่มีอะไร ถ่ายไว้ดูนะครับ โอ้ ความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนทุกวัน เด็กก็เพิ่งโตทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน เจ้าดิวไปไหนไม่รู้ กับลุงเฉยครับผม ปีศาจแดงโลโซ นี่ก็แข็งแรง แข็งแรง มีความสุขกันแล้วครับ ปีใหม่แล้วบางที แต่ปีนี้ปีชงไง ก็เลยไม่ค่อยดีสำหรับตัวผมเองนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ดิวเอ้ย ดิว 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 ดิวไปไหนวะ ไม่อยู่ทั้งวันแล้ว ไปแล้ว